บัดนี้ บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ได้พากันสมาทานพระกรรมฐานแล้ว ต่อนนี้ไป โปรดฟังคำแนะนำ ในการปฏิบัติพระกรรมฐาน สำหรับคำแนะนำในการปฏิบัติพระกรรมฐานนี้จะขอนำเอาบุคคลตัวอย่าง มาเล่าสู่ท่านฟังเพื่อเป็นแนวทางปฏิบัติ เพราะว่าแนวการสอนในการเจริญพระกรรมฐานได้สอนมาครบแล้ว แม้ก็ครบหลายรอบ หวังว่าบรรดาท่านนักศึกษาเพื่อปฏิบัติทั้งหลาย คงจะจำได้ดีแล้วก็ทำได้ด้วย ฉะนั้นจึงจะไม่ย้อนรอยถอยหลังมาพูดกันบ่อยๆเพราะมันหลายรอบเต็มที ตอนนี้ไปก็จะนำมาเรื่องบุคคลตัวอย่างคือพระกุณัตดกะ พระลกุณฏกะภัททิยเถระ ที่ว่าพระลกุณฏกะภัททิยเถระเรื่องของท่านชื่ออย่างนี้ จำไม่ดีว่าขันธ์ห้ามันไม่ดี เวลาจะพูดขึ้นมามันก็ขัดคอไอ้คอมันขัด ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาของขันธ์ห้า ถ้าเราไปสนใจกับมันเกินไปมันก็จะเป็นทุกข์ ก็ไม่ควรจะสนใจมัน มันจะดีก็เชิญดี มันจะเลวก็เชิญเลว มันอยากจะพังก็เชิญมันพังไม่เห็นจะแปลกอะไร ขันธ์ห้าเป็นอันตรายสำหรับคนที่เมาในขันธ์ ถ้าเราไม่เมาในขันธ์ห้าที่อย่างเดียวความสุขใจมันก็เกิด ในเมื่อเรามีชีวิตอยู่ ยาอาศัยขันธ์ห้าอยู่ และเราก็ต้องเลี้ยงขันธ์ห้าเมื่อเราเลี้ยงขันธ์ห้าเราก็ต้องทำขันธ์ห้าให้เป็นประโยชน์ ประโยชน์ที่เราจะพึงได้จากขันธ์ห้าก็คือเอาขันธ์ห้าเป็นครู ว่าขันธ์ห้าทั้งหมดมันเป็นอนิจจังหาความเที่ยงไม่ได้ แล้วขันธ์ห้าทุกอย่างมันก็เป็นทุกขังถ้าเราไปเกาะมันเข้ามันก็เป็นความทุกข์ ในที่สุดขันธ์ห้ามันก็เป็นอนัตตา คือมีการสลายตัวไปในที่สุด อย่างเวลานี้ที่จะพูดนี่มันก็คันคอขึ้นมามันก็อยากจะไอ เวลาที่จะไอก็ห้ามมันไม่ได้ เมื่อมันอยากจะไอก็ให้มันไอไป ไอไม่พอมันอยากจะตายก็ให้มันตายไป ไม่เห็นจะเป็นเรื่องเป็นราวอะไร ขันธ์ห้าเป็นภัยขันธ์ห้าเป็นทุกข์ไม่มีใครจะมีความสุขได้ด้วยอำนาจของขันธ์ห้า มันจะไอขึ้นมา <coughs> มันจะคันคอขึ้นมาจะว่าอะไรกับมัน ถึงแม้ว่าเวลาที่มันจะตายเราก็ไม่สามารถจะห้ามปรามมันได้ เป็นอันว่าขันธ์ห้าเป็นภัยสำหรับเรา ในเมื่อขันธ์ห้ามันเป็นภัยทำไมเราจึงได้มีขันธ์ห้า ที่เรามีขันธ์ห้าก็เพราะอาศัยความโง่เป็นปัจจัย โง่หลงอยู่ในอำนาจของความรัก โง่ หลงอยู่ในอำนาจของความโลภ หลงอยู่ในอำนาจของความโกรธ หลงว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเราเป็นของเรา นี่เราจึงได้มีขันธ์ห้า เมื่อเรามีขันธ์ห้าเรารู้ว่าขันธ์ห้ามันเป็นปัจจัยของความทุกข์ ถ้าเรายังเกาะขันธ์ห้าอยู่มันก็ไม่มีความสุข ฉะนั้นขันธ์ห้ามันอยากจะพังก็เชิญพัง มันจะเป็นอะไรก็เชิญเป็น มันจะเป็นของมันมันจะพังของมันก็ช่างมัน เมื่อมันพังเมื่อไรเรากับมันถือว่าหย่ากันเพียงนั้น ความผูกพันสำหรับขันธ์ห้าจะไม่มีสำหรับเราจิตคิดอย่างนี้มันเป็นสุข แต่ว่าในระดับแรกเราอาจจะคิดแต่เพียงสัญญา จำเขาว่ามาอย่างนี้ เมื่อฉันใช้สัญญาทีปรากฏขึ้นปัญญามันก็เกิด ปัญญาถ้าเกิดขึ้นมาเมื่อไรความสุขใจมีเมื่อนั้น ปัญญาตัวนี้ได้แก่ปัญญาเห็นขันธ์ห้าตามสภาวะความเป็นจริง ว่าขันธ์ห้ามีสภาพไม่เที่ยง ถ้าเรายึดขันธ์ห้าใจเรามันเป็นทุกข์ ขันธ์ห้ามีสภาพเป็นอนัตตาคือสลายตนไปในที่สุด ไม่มีขันธ์ห้าใดที่มีความสุขอย่างแท้จริง ฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงพโยคาวจรทั้งปวง จงวางภาระคือขันธ์ห้าเสียแล้วท่านจะเป็นสุข นี่จะพูดก็เรื่องพระลกุณกะ พระลกุณฏกะภัททิยเถระ ก็พอดีขันธ์ห้ามันดันขึ้นมายุ่งก็เลยพูดกับมันก่อน ต่อไปนี้ก็ขอนำเอาเรื่องราวขององค์สมเด็จพระชินวร ที่ทรงตรัสเพื่อเป็นประโยชน์แก่บรรดาท่านพุทธบริษัทมาเล่าสู่กันฟัง ฟังแล้วจะจำหรือไม่จำก็ตามใจ จำได้แล้วจะปฏิบัติตามหรือไม่ปฏิบัติตามก็ตามใจ ใครอยากทุกข์ก็เกาะขันธ์ห้าต่อไป ใครไม่อยากทุกข์ก็ละขันธ์ห้าสิก็แล้วกันมันก็หมดเรื่อง เป็นนั้นว่าเนื้อความตามพระบาลีมีอยู่ว่า เมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประทับอยู่ในพระเชตวันมหาวิหาร พระองค์ทรงปรารภ พระลกุณฏกะภัททิยเถระ ตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่าณเตนะเทโรโหติเป็นต้น ความพิสดารมีอยู่ว่า วันหนึ่งเมื่อพระเถระนั้นไปสู่ที่บำรุงของพระศาสดา พอหลีกไปแล้ว บรรดาภิกษุที่อยู่ป่าประมาณ30รูป ท่านใช้คำว่าประมาณนะครับ ฟังให้ดี เวลาใครเขาไปถามว่าจะไปยันว่า30รูปตรง ท่านใช้ศัพท์ว่าประมาณ30รูปนี่เป็นถ้อยคำของพระอานนท์ พอได้เห็นก็ถวายบังคมองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สมเด็จพระบรมศาสดาทอดพระเนตรเห็นอุปนิสัย แห่งความเป็นอรหันต์ของบรรดาภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นแล้ว สมเด็จพระบัณฑิตแก้วจึงได้ตรงทับตรัสถามปัญหาว่า ภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พระเถระองค์หนึ่งไปจากนี้พวกเธอเห็นไหม บรรดาภิกษุทั้งหลายได้กราบทูลองค์สมเด็จพระจอมไตร ว่าภันเตภควาข้าแต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญพระพุทธเจ้าข้า บรรดาผู้ข้าพระพุทธเจ้าไม่เห็นพระเจ้าค่ะ สมเด็จพระบรมศาสดาจึงได้มีพระพุทธดำรัสว่าพวกเธอเห็นพระเถระนั้นใช่ไม่ใช่หรือ บรรดาภิกษุทั้งหลายก็กราบทูลว่าเห็นสมณเณรรูปหนึ่งเท่านั้นพระเจ้าค่ะ สมเด็จพระบรมศาสดาจึงได้มีพระพุทธฎีกาตรัสว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นั่นไม่ใช่สมณเณร นั่นเป็นพระมหาเถระ บรรดาภิกษุทั้งหลายกราบทูลว่าเธอยังเป็นเด็กเล็กนักนี่พระพุทธเจ้าค่ะทำไมจะเป็นมหาเถระได้ องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาจึงตรัสว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราไม่เรียกเถระคำว่าเถระนี่ก็แปลว่าพระผู้ใหญ่ จำให้ดีนะ เถระไม่ใช่แปลว่าเถร ไอ้เถรนั้นมันมีสองเถร ถ้าหาว่าเถระสระเอถอถุงเขาแปลว่าผู้ใหญ่ ถ้าเถนะสระเอนอนเองเขาแปลว่าหัวขโมยแปลไม่เหมือนกันจำไว้ด้วย ฟังคำว่าเถระเถระแล้วก็ทราบว่าพระผู้ใหญ่ท่านผู้นั้นเป็นผู้ใหญ่ องค์สมเด็จพระจอมไตรตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย เราไม่เรียกว่าเถระเพราะความเป็นคนแก่ เพราะสักแต่ว่า นั่งบนอาสนะของพระเถระ เป็นอันมาอาสนะของเถระหมายถึงว่านั่งข้างหน้าเขา ส่วนผู้ใดแทงตลอด ส่วนผู้ใดแทงตลอดสัจจะทั้งหลายแล้วตั้งอยู่ในความเป็นผู้ไม่เบียดเบียนมหาชน ผู้นี้ชื่อว่าเถระ เมื่อพระองค์ทรงตรัสดังนี้แล้วได้ตรัสบาทไปคาถาว่า คอมันยุ่งจริงมันนี้นะ บุคคลไม่ชื่อว่าเป็นเถระ เพราะมีผมงอกบนศีรษะ มาพูดภาษาไทยดีกว่าบุคคลไม่ชื่อว่าเป็นผู้ใหญ่ เพราะมีผมงอกบนศีรษะ หรือว่าผู้มีวัยแก่รอบแล้ว เราเรียกว่าแก่เปล่าเอาละสิไหมล่ะ จำให้ดีนะ ส่วนผู้ใดมีสัจจะธรรมะอหิงสา สัญญมะ และธรรมะ ผู้นั้นแหละ เป็นผู้มีมนทินอันตนคลายแล้วเป็นผู้มีปัญญาเรากล่าวว่าเป็นเถระคือผู้ใหญ่ นี่เป็นอันว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดา ทรงตรัสว่าท่านผู้เป็นเถระนั้นไม่ใช่หมายผู้เป็นผู้ใหญ่นั้นไม่ใช่หมายว่าคนแก่ที่มีผมงอก และมีร่างกายค้อมไปมีหนังเหี่ยวมีหนังย่นอย่างนี้องค์สมเด็จพระทศพลเรียกว่าคนแก่เปล่า คือแก่แต่ว่าไม่ได้มีประโยชน์ อย่างที่นักเทศน์เขาบอกว่าแก่ฟักแก่แฟงแก่แตงแก่น้ำเต้ามันไม่มีประโยชน์อะไร สู้แก่มะพร้าวไม่ได้มันยิ่งแก่มันยิ่งมัน แล้วองค์สมเด็จพระพิชิตมารกล่าวว่าคนที่จะเป็นผู้ใหญ่ก็คือมีสัจจะ สัจจะแปลว่าความจริงใจ แต่ความจริงใจในที่นี้ไม่ใช่จริงเลวต้องจริงดี หมายความว่าอย่างพวกเราบรรดาท่านพุทธบริษัท น้อมใจเข้ามาเคารพในศาสนาขององค์สมเด็จพระชินสีห์บรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าในปัจจุบัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งภิกษุสมณเณร แล้วก็ทราบความมุ่งมั่นในเขตของพระพุทธศาสนาแล้ว ว่าศาสนาขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วมีกิจที่จะต้องพึงปฏิบัติอยู่สามอย่าง คือหนึ่งอธิศีลสิกขา ปฏิบัติศีลให้ครบถ้วนทุกสิกขาบท ไม่ให้มัวหมองไม่บกพร่อง สองอธิจิตสิกขา ต้องพยายามทำฌานสมาบัติให้ทรงตัว สามอธิปัญญาสิกขา ใช้พิจารณารู้เท่าทันสภาวะของขันธ์ห้า เห็นว่าขันธ์ห้ามันไม่เที่ยง ถ้าเกาะขันธ์ห้าขันธ์ห้ามันก็เป็นทุกข์ แล้วในที่สุดขันธ์ห้าก็เป็นอนัตตา วางไว้ก่อน เป็นอันว่าขันธ์ห้าเป็นปัจจัยแห่งความทุกข์ เราไม่ยุ่งกับขันธ์ห้า ขันธ์ห้ามันจะเป็นยังไงก็ช่างมัน ความเมาในขันธ์ห้าก็ชื่อว่าเมาในกิเลส ขันธ์ห้ามันดีตรงไหน ตื่นขึ้นเช้าขันธ์ห้ามันก็หิว กินเข้าไปแล้วขันธ์ห้ามันอิ่มไหม ขันธ์ห้ามันก็ไม่ยอมอิ่ม เมื่อขันธ์ห้ามันไม่ยอมอิ่มก็ต้องกินใหม่ กินเข้าไปเท่าไรขันธ์ห้ามันก็ไม่พอ เลี้ยงขันธ์ห้าด้วยสภาวะทั้งปวงต้องการเย็นเราหาความเย็นให้ ต้องการร้อนเราหาความร้อนให้ ต้องการผ้าผ่อนทดสบายที่เราพึงปรารถนาเราก็หาให้ ทุกอย่างมันต้องการอะไรเราหาให้หมด แต่ว่าเจ้าขันธ์ห้ามันแสนจะทรยศ มันไม่เคยซื่อสัตย์สุจริตไม่มีความกตัญญูรู้คุณ เราไม่ต้องการให้มันแก่มันก็จะแก่ เราไม่ต้องการให้มันป่วยมันก็จะป่วย เราไม่ต้องการให้มันตายมันก็จะตาย ในเมื่อสภาพขันธ์ห้าเป็นแดนอกตัญญูไม่รู้คุณอย่างนี้ ทำไมในฐานะที่เราเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระจินสีจึงจะมัวเมาในขันธ์ห้าต่อไป ความจริงเท่านี้ก็พอ ถ้ามีความรู้สึกเพียงเท่านี้ก็ชื่อว่าจบกิจแห่งพระพุทธศาสนา จบตรงไหนคือว่าจบตอนตัดกิเลสให้เป็นสมุจเฉทประหารหมด ที่องค์สมเด็จพระบรมสุคตทรงตรัสว่ากิจอื่นถึงท่านไม่มีแล้ว คำว่ากิจอื่นที่ต้องตัดไม่มีคือกิจอื่นที่เป็นความเศร้าหมองของจิตไม่มีสำหรับเราถ้าเราวางขันธ์ห้าเสียได้ นี่สัจจะตัวนี้ที่เราบวชเข้ามาในศาสนาขององค์สมเด็จพระจอมไตร ที่เราให้คำปฏิญาว่านิพพานัสสะสัจฉิกิริยายะเอตังกาสาวังกเหตวา จึงแปลเป็นใจความว่าข้าพเจ้าจะขอพรับข้าผ้ากาสาวพัดเพื่อทำให้แจ้งสิ่งพระนิพพาน ถ้าจิตใจของบรรดาพวกท่านทั้งหมดมีสัจจะ ก็ไม่ต้องเรียนอะไรพอ เท่านี้พอ พอจริงๆไม่ต้องไปทำอะไรเรียนกันแค่สัจจะตัวเดียวก็เป็นพระอรหันต์ ความเป็นพระอรหันต์ไม่ใช่ของยาก ความเป็นพระอรหันต์ไม่มีอะไรลำบาก เราจะเป็นพระอรหันต์ไม่ต้องมีการลงทุน เพียงแค่เรามีกำลังใจเข้มแข็งทรงอยู่ในสัจจะบารมีเท่านี้ก็พอ สำหรับบรรดาท่านพุทธบริษัทที่เป็นฆราวาส ก็ทรงสัจจะไว้ว่ากิจบุญในกิริยาวัตถุทั้งสามประการหนึ่งทานมัยบุญสำเร็จในการบริจาคทาน การให้ทานเป็นปัจจัยตัดความโลภซึ่งเป็นกิเลสเหง้าของกิเลสอันหนึ่งที่จะดึงเราไม่ถึงพระนิพพาน ตัดให้มันพินาศไปด้วยกำลังทานที่เราพึงให้ ขณะใดที่ใจของเราพอใจในการให้ทานขณะนั้นความโลภสลายตัว เราฉลาดสนิทก็ชนะไม่ยาก สองเรามีสัจจะอยู่ว่าศีลใหม่บุญสำเร็จในการรักษาศีล ที่องค์สมเด็จพระมหามุนินทร์ทรงแนะนำสั่งสอน เราก็ทรงศีลให้บริสุทธิ์ศีลห้าเป็นปัจจัยสำคัญ ถ้ากำลังปัจจัยของท่านมีกำลังใหญ่คือทรงศีลห้าได้ครบถ้วนบริบูรณ์เต็มอัตรา ต่อมาก็ยังมีศีลแปดเข้าประจำใจโดยไม่ต้องไปดึงมายึดมาถือเข้าไว้นั่นหมายความว่าท่านเป็นพระอนาคามี การทรงศีลห้าได้ดีก็เป็นพระโสดากับสกิทาคา ทรงศีลแปดเป็นปกติเป็นจริยาของพระอนาคามี เหลืออีกนิดหนึ่งเท่านี้คือว่ากิเลสที่เป็นอนุสัยทำลายเสียได้แผลบเดียวก็เป็นอรหันต์ ได้แก่ภาวนาใหม่บุญสำเร็จในการภาวนา นี่ความจริงมันไม่มีอะไรยาก ไม่ต้องลงทุนไม่ต้องลงแรงนั่งเฉยๆนอนเฉยๆก็เป็นพระอรหันต์ได้ ไม่มีอะไรลำบากกายลำบากใจนี่ความเป็นผู้ใหญ่ที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบอกว่าต้องมีสัจจะ สองธรรมะทรงไว้ซึ่งความดี ความดีตามที่พระพุทธเจ้าทรงสอน ธรรมะที่เราจะต้องทรงก็ถึงคือหนึ่งไม่ติดอยู่ในสกายทิฏฐิ เห็นว่าแต่ภาพร่างกายนี้เป็นเราเป็นของเราเรามีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราอารมณ์นี้ไม่มีในใจของเรา เห็นว่า ธาตุร่างกายนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราเราคือจิตเข้ามาอาศัยกายโดยเฉพาะ นี่ธรรมะที่ต้องประจำใจสองวิจิกิจฉา เราไม่สงสัยในคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระจอมไตรด้วยใช้ปัญญาพิจารณาแล้ว สามศีลพัตตปรมาสศีลอันใดที่องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วทรงประทานเรารักษาให้ครบถ้วน สี่กามฉันทะกามคุณเป็นปัจจัยของโทษเราละได้โดยอำนาจสกายทิฏฐิขอโทษกายคตานุสติและอสุภกรรมฐาน และก็ห้า ปฏิฆะได้แก่ความกระทบกระทั่งมีอารมณ์หงุดหงิดขี้โกรธอยู่เสมอ เราก็ตัดสินได้ด้วยในอำนาจของพรหมวิหารสี่หรือกสิณสี่ และรูปราคะอรูปราคะความเมาในรูปฌานและในอรูปฌานไม่มีสำหรับเรา เห็นว่ารูปฌานและรูปฌานเป็นบันไดเพื่อจะก้าวเข้าไปสู่พระนิพพานเท่านั้นไม่ใช่ตัวพระนิพพานแท้ มานะความถือตัวถือตนว่าเราดีกว่าเขาเราเสมอเขาเราเลวกว่าเขาไม่มีสำหรับเรา เห็นว่าสัตว์และบุคคลทั้งหมดเป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายเหมือนกันทำใจให้สม่ำเสมอ อุเทจะอารมณ์ที่จะฟุ้งซ่านคิดจะยับยั้งความสุขไว้แต่เพียงเท่านี้ไม่มีสำหรับเราตั้งจิตใจเฉพาะอย่างยิ่งคือพระนิพพาน อวิชชาตัดฉันทกราคะทั้งสองรายการคือความใจคำความพอใจเป็นเทวดาความพอใจเป็นพรหม และมีความพอใจเป็นมนุษย์ไม่มีสำหรับเราจิตมุ่งมั่นจะพ้นมุ่งมั่นเฉพาะพระนิพพาน ทรงธรรมะอย่างนี้ไว้เท่านั้นทุกท่านก็เป็นพระอรหันต์ไม่เห็นมีอะไรยาก อหิงสาความเบียดเบียนย่อมไม่มีสำหรับเรา เรามีแต่ความจิตเมตตาปราณีในพรหมวิหารสี่อย่างนี้ไม่เห็นมีอะไรหนัก สัญญมะ การทนงตนไม่มีในเราธรรมะการข่มขี ไม่มีแล้วในเรา เป็นอันว่าความเลวทั้งหมด ไม่ปรากฏว่ามีในจิต อย่างนี้องค์สมเด็จพระธรรมสามิตรจึงกล่าวว่าบุคคลนั้นเป็นผู้ใหญ่ เป็นผู้ใหญ่นะไม่ใช่คนเป็นผู้ใหญ่ ไอ้ผู้ใหญ่ในกล้ามมันโตกล้ามมันมาก ไปไหนก็เกะกะมันมีความหนักด้วยอำนาจของกิเลส ครั้นเมื่อองค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์แสดงพระธรรมเทศนาจบ ปรากฏว่าบรรดาภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นทั้งหมดเป็นพระอรหันต์ นี่แหละบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทุกท่าน ตามที่นำเอาเรื่องนี้มากล่าวแก่ท่านทั้งหลาย ก็เพราะว่าถ้าจะสอนกันตามแบบฉบับมันก็คงไม่ไหวเมื่อยปากเปล่า เพราะอะไรเราสอนกันมายาวแสนยาวกรรมฐาน40ไม่รู้กี่รอบ มหาปฏิปทานสูตรไม่รู้กี่รอบ ว่ากินกะรอบๆตัวเป็นคำสอนแนะนำสอนกันมาไม่รู้กี่รอบ ตอนนี้เราก็เอานำเอาบุคคลตัวอย่างมาพูดสู่กันฟัง นี่แต่ต่อไปเราก็จะเห็นได้ว่าใครล่ะเป็นคนจริงจังต่อการที่จะหวังความสุขส่วนตน คือทำจิตใจของเราให้พ้นจากความทุกข์ได้การยึดขันธ์ห้า สามเณรน้อยที่มีอายุเพียง7 ขวบ ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวถามพระทั้งหลายเหล่านั้นว่าเธอเห็นพระมหาเถระไหม นั่นความจริงองค์สมเด็จพระจอมไตร สอนเธอเพียงเดียวเดียวเธอก็เป็นพระอรหันต์ แล้วก็อย่าไปนั่งแก้ตัวนะว่าเด็กไม่มีอารมณ์มาก เด็กไม่มีนิวรณ์มากความจริงนิวรณ์หรืออารมณ์ไม่มีความสำคัญ ความสำคัญมันอยู่ที่ความเข้มแข็งของใจ ว่าถ้าเรามีกำลังใจว่าเราจะทำอะไรแล้วเราต้องทำจริงๆถ้าสิ่งนั้นมันไม่สำเร็จผลตามที่ตนปรารถนาเรายอมตายเสียดีกว่า นี่ละบรรดาพโยคาวจรทั้งหลายโดยทั่วหน้า กระแสพระสัทธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ทรงตรัส สมเด็จผู้ทรงสมบัติทรงคัดถ้อยคำที่มีประโยชน์แก่บรรดาท่านทั้งหลาย หากว่าท่านทั้งหลายเป็นผู้มีความไม่ประมาทแล้ว หวังว่าธรรมะขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วที่สอนไว้จะเป็นปัจจัยให้ท่านหลายมีความสุข เข้าถึงอรหัตผลเป็นอริยบุคคลสูงสุดในพระพุทธศาสนาชื่อว่าจบกิจกัน อรบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านมองดูเวลาก็หมดเสร็จแล้ววันนี้ก็ของดแต่ไว้แต่เพียงเท่านี้ ต่อแต่นี้ไปขบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น กำหนดรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัย ตามอิริยาบถทั้งหลายที่ท่านเห็นว่าสมควร